วันเกษียณแห่งศักดิ์ศรี คุณความดีที่ภาคภูมิใจ วันเกษียณเวียนมาพาให้คิด จากดวงจิตร่วมรำลึกทุกสถาน ในครานี้ไม่เหมือนเดิมดั่งวันวาน วันที่ท่านผู้นำต้องอำลา ความสัมพันธ์เพื่อนพ้องและน้องพี่ อีกทั้งสี่ห้องใจด้วยห่วงหา เอื้ออาทรสร้างรอยยิ้มต่อกันมา เสียสละหน้าที่ด้วยยินดี ผอ.ระพีพรรณ คณาฤทธิ์ สร้างความคิดผลิตงานตามวิถี ปณิธานแน่วแน่แผ่อารี ด้วยวจีผู้นำล้ำมวลชน สุดท้ายนี้ขอพรอันประเสริฐ ให้บังเกิดความสุขทุกแห่งหน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล น้อมนำผลค้ำจุนคุณงามเอ่ย ประวัติการศึกษา นางสาวระพีพรรณ คณาฤทธิ์ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายสายสามัญ มศห้า สายการเรียนศิลป์คำนวณ จากโรงเรียนหอวังในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเอกการวัดผลการศึกษา จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิชาเอกเทคโนโลยีการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรี ประวัติการรับราชการ นางสาวระพีพรรณ คณาฤทธิ์ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ณ โรงเรียนบ้านชากนาประเสริฐราชพัฒนา สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอหนองใหญ่ สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดชลบุรี ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ดำรงตำแหน่งอาจารย์สองระดับห้า ณ โรงเรียนชุมชนวัดพิชิตปิตยาราม สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอธัญบุรี สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดปทุมธานี ในวันที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการ ณ โรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการ ณ โรงเรียนวัดดอนประดู่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง ในวันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการ ณ โรงเรียนร่วมใจประสิทธิ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนวัดสอนดีศรีเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง และในวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนวัดสุวรรณ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง
สองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด ปี สี่ เดือน สิบสี่ วัน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ในเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัลหนึ่งแสนครูดีจากคุรุสภา ในเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับรางวัลผู้บริหารธรรมาภิบาลดีเด่น จากมูลนิธิธรรมลักษิลา สยามจารึก ตามรอยพระบาทพ่อหลวง ในเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือดีเด่น จากเขตตรวจราชการที่สอง ในเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติเสมา สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง จากกระทรวงศึกษาธิการ ในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง และในเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลสุวรรณหงส์ทองคำ จากองค์กรเสริมสร้างความดีเพื่อแผ่นดิน หม่อมราชวงศ์วรประภาจักรพันธ์
ครูผู้คอยปั้นเราให้เป็น
ตลอดชีวิตการรับราชการปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต มีคติพจน์ในการบริหารงานคือ ตึงผ่อน หย่อนดึง จนได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา และได้รับความเคารพเชื่อถือจากผู้ใต้บังคับบัญชา อันส่งผลให้สามารถพัฒนาโรงเรียนให้มีความเจริญก้าวหน้าได้อย่างต่อเนื่อง
มากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต